นั่งไปนั่งมาอยากตำบัก
เฮ็ดกิน เฮ็ดกินเพะเนาะพี่น้อง ก้อยปลา
อย่าสิกิน
น้องน้ำทิพย์จะกินอยู่บ่ก้อยปลา กินนี่ขัวเอาเด้อ โอ้
เก็บเห็ดยังกันเนาะ
ตำบักหุ่งฮะ
เห็นคนถือบักหุ่งถ่ายด้วย ตาม ขูดบ่เป็นเนาะ มา
เอาไปซอยนั่ง
นั่นกูว่าไปซอยบ่เป็นเรื่อง
กูว่าเป็นยังจักองค์ หาเจ้าที่คุณ
กิน เออเอาไปใส่ต้มนั่นนี่เด้อ เอาไปใส่ อ๋อนี่บ่
นี่
บ่บ่ใส่แก้ว
ตัวหน่อย
มื้อนี้บ่ได้ออกตีเด้ค่ะ บ่
หกตัวบ่ได้มี แม่กูไม่ถูก
เชื่อ เชื่อเพื่อน
ก้อยปลาเนาะพี่น้อง ก้อยปลาซุ่มกันมีงาน
มันอยู่เทิงหั่นเด้นี่
เป็นชีโต เขาก็เลยสิเอา เขาก็เลย
เนี่ยเอารักเอาหยังเลยเนาะ
โอ้
บ่ว่า บางทีก่อนเนาะ บ่คือกันเนี่ยเนาะ
แปรตรงหน้าเนาะ
เด็กหกตัวนี่ว่า บอกว่าแถวนี้
ใช่ว่าจะเอานั่นให้เบิ่ง ให้เอาให้เบิ่ง
เนี่ย
เบิ่งเด็ก
เด็กเด็กบางอย่างเขาเบิ่งน่ะ
ยามาโตะ
ไป
ไป คันก้อยแจ่วใส่ได้แล้วแจ่ว
ใส่น้ำสิได้หลายเนาะ
เออ ใส่แจ่วจักหน่อย
แม่กินหมกพริก
โอ้ หาคนหมูมึงแห้งเบือกไหมหนู
เจ้านี่เนาะ
เฮ้ย อามุน แกงเห็ดพอดี
โอเค เห็ดมากันเบิ่ง
เบิ่งกับหากับเบิ่งกับงัวกัน ไม่ท้องอันนี้เพิ่นว่า
ก็ขึ้นอีก 17 ด้านมาสั่นคล้ายว่าปะตอน
ที่เพิ่งนั่งเลยใส่ตำบักหุ่ง เออ ขายจะจับขายหางัวมาให้เบิ่ง
รัดพวกเขาได้เอาเลย
อยู่นอกกันก็ว่าอาเตนแต่ละว่าเตนนอกกัน
ไปบ้านไหนมือจะไปเมื่อใส่เคยบอก
งัวเจ้าว่างัวคู่ตัวจะจูงค่ะ คือจะมางัวอีเกียนจะชื่อนี่เกียนบ่
งัวอีเกียน
บ่ตัวจะจูงไปงัวจะบ่สองบ่ โอ้ จะซื้อเอาบ่ด่ะ
ฮะ ไอ้ที่โทรมา เอากลัวค่ะ
อืม กินเจ้าเดียวนี้ เจ้ากินบ่เป็นดอกนะ
โอ้ยบ่เราก็ไปแกงงัว
บ้าน้ำตาลอยู่ไสอีน่ะ
ไม่กินเขาก็น้ำตาล
กิน
เอาให้มันกินไปหยัง
อืม
ว่าสิพอกับเขา
มันสมุนสบาย
มันจังมีดองคน มากินหนีนะ
มึงเคยสบายน้องกินเขาก็น้ำตาลเนาะ
น้ำตาลเขากิน
เออกวน กินอยู่บ่อิ่มนานเฮา
เออ
กินอยู่บ่อิ่มพวกนั้น
อย่ามันปรากฏแล้วว่าสงสาร
อย่าสู้อย่าสู้มีอูตี
โอ้ยดูเอานั่งพวก
ปัดมือก่อนตี
ว่าสิสิ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปลาเบี้ยวนี่
ก้อยปลาไง
คอยปลาใหญ่คอยปลาใหญ่ คอยปลาเพียใหญ่
จะสิถ่ายเอาล่ะเอาเด้อ
แซ่บ
แม่ก็เห็นอยู่นะพูดปะแม่คุณ
บ่นี่ YouTube แล้วบ่ได้เบิ่งข่อยแล้วบ่ได้ติดตามบ่เห็น
เราเห็นเนี่ยมา YouTube ดีนะเราเห็นดู
โอ้ยเอาสิเอาแห้งเลย
เจ้าไปเขียนงวดเป็นคนเริ่ม
ไปอีล่ะ
เฮ้ยเอาไปสั่ง
กินเขามาทางเด้อ
เฮ้ยเชฟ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 
ผู้เดียว ไปเลย
เชฟก่อยปลา
เอางูหัวเขียนจะจัน
เชฟก่อยปลาแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยผม
โอ้ยนี่โอ้ยนี่
โถ่ ได้ซ้ำใหญ่หนึงโอ้ เชฟก่อยปลา
อ้าว
มันไปไปแล้วบ่
แซ่บเด้อ ก้อยเด้อว่าเจียว
จัดแต่แม่เฮ้ยพักค่ะ จัดพักใส่จานกิน
นี่ก็ขวดใส่แก้ว
เอาขวดใส่กันครับ
เจ๊น้ำต้มเจ๊น้ำต้ม
เออจัดพักไปที่เลย
นี่นี่นี่
กระเด็น
นี่พักรน น้ำเอามาสิ พักอีเด้อเตอเตอ
ไปล้างนะ
มาพี่ มาจัดพักนะ แม่นนะคนโบราณเฮ้ย คนโบราณใช่บ่
เอาใส่อันนี้นี่บ่แพ็คเอาใส่นี่คือ
เออกะหันเดียวใช่อันนี้ก็ได้
ใส่เฮ้ยพัก
ลูก
ไปเฮ้ยเขาไปจัดเขาได้เด้อ
ติ๊บเข่าน้อยได้อยู่เฮ้ยเอาใส่โดด
เออ
ใส่แล้วนะนี่ติ๊บเข่าน้อยนี่นี่ได้นี่นี่
อันนี้ ในโพมนี่ก็มี
ในโพมนี่
โอ้ยก้อยนี่ถอดจะเฮือนเลยถ้ามากินกระโดด
มึงก็เอาน้ำให้กูล้างมือนะมันสิบ่คม
ไปเด้อนะก่อยปานจะเข้า นี่ซ้ำนี่ป้าไปกินเองตัวนี้มันแก่
มานั่ง
นี่
ลมสมบูรณ์
ได้ขออยู่ตัวนี้ จนบางงานเป อันบ่มีเวียกกันมา
แม่มาอยู่เฮือนตัวเองก็บ่ได้อยู่จะเป็นบ่
อืม
มาอยู่แต่ห่มมันจึง
แม่ขีดปากกู
กินหนูกินถ้ามันกิน สัตว์กับว่ากินสัตว์น้ำหมาย
ว่าบ้านบ่
อ๋อเป็นหยังดวงตาอ๋อ
เนี่ยจะไปตักแม่ก็อยากกินข้าวอยากกินข้าวน้ำมีนี่
กินโน่
เอานี่ใส่แม่
คอยจำเด้อสูสิกลางค่ะเพราะ
ไม่ใช่
กินกันมันจะแซ่บ
ได้แล้วถามมันหมด
เน็ตมึงหาพักอันนี้มาให้เด้อพุ่นน่ะเด้อ นี่พักอันนี้
แซ่บได้เด้อ
อืม
มึงนี่ข่อยตัดเมื่อน้ำเบือขาดคูนติดหาเบิ่งพวกจะสิได้กินก้อยน้ำข่อยย่ามแห้ง
น่ะ
ใส่
หากใส่ทงมาตื้มกัน <coughs>
เอาในเครื่องหัน
เขาจะกินอยู่ข้างแดง
กินยากๆอะไรนะ
แม่เจ้าหน้าที่อีหล่ะ
ตัวไรปนตัวไรปนเด้อจื้อเด้อปนน่ะเด้อ
<coughs>
ใส่ได้ปุ่น ผู้ใดอยากได้ปนน่ะทุกตัวทำทุกตัว มันจะแห้งสีหนากูอยู่
ชูนชูนชูน
บ่
ชูนอยากหาป่ะ
มาอีน้ำเพชรนี่ดอก
เออ ฮะอีน้ำเป็ดบ่ เออ
ผู้ศูนย์นี่แหละผู้ศูนย์ว่าอยากกินป่นปลาอะไรยัง
ปลาโกด
ปลาโกด เอาจ่ายเอานั่นเฮือกระโตกไม่ใช่เอาไป
เอาไปยองไปด้วยก็ได้ คนบ่ได้หลายนั่นไดดอก
ป่นปลาใส่พริกซุกใส่ป่นปลาแซ่
พ่นโพดนะเด้อเฮ้ย
เออ
มันจังแซ่
บ่ป่นแดกเนี่ยนี่จิล่ะ
พ่นโพด
หนูหนู
ยัง
เอาไปจกเขาไปลูกไปมีอยู่บ้านที่เขาหน่อยเอามาใส่ไปลูกไป
มีอยู่ก็ยังอู้คนมามีนี่พ่มนี่นี่ก็มีพ่มมันมีเขาเด้อ
เออ
ตัวเขาเต็ม
น้ำส้ม
นั่งไปเนาะกินเด้อจะ
ใส่ใส่ถ้วยต้องก้อยปลาแดก
ได้เด้อ
ใส่เบิดบ่แกน
เอาอันนี้ไปพุ่นนี่
โอ้ยอย่ามันสมโพธิ อันนี้นี่ในเขานี่
เอาทิปหน่อยมาโหลดนั่ง
ใส่แก้วได้ นี่อันโพมใหญ่มันมีกล่อง
โพมใหญ่เห็นมีเขานะในโพมมัน
แต่งเนาะเป็นภาพไปเหรอ เอาอีกแล้ว
จะสิพักกันดงน้องคน
เลิกกัน
เอา
ปนกับปน
เอากระโตกมามันใส่
ปนอยู่ เฮ็ดจังไดปน
โตกเป้า โอ้ยโดดดังทีนี้
เปิดมาอย่าง กินข้าว
เอาอันนั้นบ่มันสิย่อไปได้นั่น
กินข้าว ลงเลย ยันมาพวกกันนั่นโดดเขา เที่ยวเที่ยวจากว่า มาเลย จงไปให้ พวกของไหนได้บ่
เฮ้ยเอาออกก่อนเดี๋ยวจองนี่
ปล่อยปลานี่เนาะ
โดดยังดัง
มันเฮากับไปยายใช้ละแจ้วเฮ้ย
หมอนี่ยังปล่อย
ตักละบ่ ท่านน่ะก่อยทุน
จังมึงปล่อยแก้วว่าเสี่ยว
เอาไปก่อนสิเนาะ
เอาไปก่อน
กูตักน้ำลวกเหลวกู คนเห็ดป่น
เขายังอันนั้นขัวขี่บ่
มามา
ยังขัวขี่ปลา
เออยังกลัวกีอยู่
แก้วจะ
ปล่อยแก้ว
แก้วแก้ว
ขัวขี่ปลา
มึงเขาอยู่เฮือนเฮ็ดเป็นผ้า
ดวงเอาให้แน่
มาใช้แก้ว
ต้มนี่ ต้มต้มดวง
ท่านก่อย
ซิมเบิ่งก่อนเด้อแซ่บบ่เด้อสม
จักหน่อย
แซ่บเท่าแม่แกนเห็ดแซ่บ
เอาน้ำให้กินนะ
นางนางมาน้ำไปน้องแน่
อีน้ำเพชร
ไปบ้านสมโพธิ
ให้อีทิพย์ตัก
เอาน้ำ
ชมแน่แหนมจังพอดีเพราะหมอนี่
ให้ ให้แน่
โอ้ยเอาไปใส่เกาะ
อีทิพย์ตักให้
เท่ายังบ่แซ่บ
ไว้อีนาง
งุ่มไปเอา
มาบวงบวง
เป็นยังไงเข้าดีบ่
แซ่บอยู่
เอาแก้นเอาขี้ขี้เอาขี้ตาแก้ว เอามาไปตั้งไปยังอ่ะบ่ได้นะเพื่อเอาถ้วยหนึง
แม่ในกระติบตัวนี้เบิดแล้วบ่ลูก
มัวนี่อย่าเอากูได้
เพราะว่าเขาจะไปกลัวชมสแกนก็เขาจะว่าตักออกใส่ถ้วยคอย
ใช่กูจะได้เอา
ว่ามันยังสมเอาลงมาใส่นี่น้อย
นี่กระตา บ่ได้เอา
น้ำต้มไหม เอาซะ เอาขัวใส่แล้วผมบ่ได้ใส่เบิด
เอามาไหมล่ะ
เอามาตอกใส่โต๊ะ
บอกกูอยากจะมูอยากจำขี้ปลา
บ่น่ะ
เม็ดช่วยอันนั้นนี่ช่วยบ่หอมจะเจียวนี่ ปลาคนมาหุ่ง
ป้าก็ใส่น้ำส้มคือกูพาเอ็ด
ใส่เดียวข่อยใส่เดียวใส่โบเบิร์ดอย่ามันชมเพราะว่า
มันชมได้
เอาบ่หอมจะเจียวนี่เฮ้ย
เอามา
พ่อบ่ผัก
พ่อเดี๋ยวบ่ทุน
พ่อบ่ผัก
พ่อเดี๋ยวบ่
มาอีก
ยังแก้วยังแก้ว
หอนแจวยังกอยพ่อบ่ละผัก
กินเขานะ เอามา เอาใส่แจ่ว
มีคุณประเด็ก
เฮ้ยใช่หรือบ่ในป่นเฮ้ย
ตำนัว
บ่ผักหอมนี่ใช่หรือบ่
ยังนัวมันนัว
มีบ่ละตุ่ม
กูบ่ได้ป่นนะนี่กูเห็น
บ่ขายในอยู่เทิงนะ
ป่นตอน
เดี๋ยวเนี่ยกันกินน้ำกันกินน้ำกันเฮ้ย
เออ
กินน้ำกันเทพ
เขาอันนั้นกินน้ำกันให้หมูกินน้ำ
คือจังกินน้ำกันนะน้ำเพชรถึงยาก็ยังกินนั่งอยู่ลูกเรื่องหมออยู่
กูสิตั้งมาไหมยังย่างอยู่เต็มหม้อ
โอ้ยมันบ่กินดอกกินน้ำกันนะลูก
กินน้ำกันลูก เอาไปใกล้ๆกันเอาไปใกล้ๆกัน
มันจะมีหมูมันจะแซ่บ
ยาอ้อแอทิพยาอ้อแอ
มึงเห็นยัง
นี่เด้อเฮ้ยก้อยแก้วหานเฮ้ย น้ำต้มใช่หรือบ่
ยกเข่าให้น้องนะเอาติ๊บเข่าแล้วนั่งเด้อ นี่เด็กเข่านี่เอาไหม
ต้มก็น้อยเฮ็ดตายแต่แก้ว
เออมันหัวหน่อย
นี่เข่านี่เอานี่เอาไหมเอาโหลดนั่งกันเถอะ กินน้ำกัน
หลัง เด็ก
กินยังใส่หำ
ต้มก็ใส่น้ำน้อย
มันมิ้นไหน
มันมิน
เอาเว้ยเอา
ไปอยู่
ใส่เยอะ
นี่
เอาพ่อที่บ่เคยตก